บ่บ่บ่งั้นแล้วเออนั่นนี่กินนั่นนี่แล้วนะเหรออืมต่อไปมีน้ำมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้ออืมลำลำแหลมใส่กระบังเนาะมาแล้วมาแล้วนึ่งแต้มนึ่งแต้มเลยดิขั้วมันแล้เว้ยอ๋อขั้วมันอ่อืออกแล้วออกแล้วค่อยๆเด้ออ่า ซ้ำมือนั่นแหละบนไทยซ้ำมือนั่นแหละได้บอลโล่ฟันโลนี่แหละเนาะโลต้นต้นเน,นี่ยแต่ขีดบ่มันมีกะอรัลสุขุนอ้าวสบายดีเนาะพี่น้องบัดสุขุสุขคนชมมอบม่ชอบเออมาพบกับทองวิธีเผาอรัลเออไก่ต่อผักไตเจอเออ หากเขาบวชสามสิบนาทีเนาะ่าได้ก็ให้มันได้ได้เว้ยลเเอาลงขึ้นแล้ว,นวนเนาะมันบวชพอบหม ก็ว่าอยู่เอามียังกะอยู่เนาะอดเท้าวาโอ้ยช่วยเขาดิกดทางหไปทางนี้เอาหล่มเรียบร้อยแล้วพี่น้องมาลุ้นมาตุ่นบ่งว่าสิมาน่บป็นจังไห

เ,เกือบเกือบสี่บุตรขวัญนอยเนาอไปถือขวัญนั่นแหละวมาเอาไปถือจลับตอนเอาถือมายุทธบนลเต็มมีย้อนถ่ายมายุทธโตอีกโอ้อาจารย์ได้หนึ่งอาจารย์บักอาจารย์จับขวัญบ่จับจอกบ่ได้บ่ มูนั้นมกท่าวนนี้มันชุดเลยเย่โกรธวสิญยส์สมเนาะโกนชุดใหญ่เป็นวอือพี่นอ้องพอนีุ้ดเลยโกร <c oughs> โอ้ยมอนี่โอ้ยวสิได้ลุนคักขนนกนี่นมูง,งัดมันก็นหักอะไรเนาะเออแกไค่ก่อนบอลพันบ่ได้เลยฮนะ ว่าสิรุน่นคักดำควันหักกวนโอ้ยนม่กันาเลยประสบการดันเลยกัน่นาแนเยีว่ด้ถือมาเลยเดกๆมารุ่นนำกันว่าสิไดใยไงสำไร็นเนาะมาแล้วมาแล้วนึ่งแตม้มนึ่งแตมแ้มเลยดิ หัวมันได้เว้ยอีสุดดึงอันละรวมไหมอันโอ้ยอยัวอ,ออกเรืองเรื่องอย่างงยังอ่อนเว้ยดีเนาะเมือ่อเมือ่อไปเท่าไหร่วันวันไดนซอกเต่าเฮียมันลงนโทรศัพท์หัวมันได้เว้ยกานครอมันนเลยเออกลัวผ้าอีกทางหลังเลยพูดถาให้ดิเห็นเนาะพูดมันเห็นเน แค่สนับบัทายร่วมเลยดึงออกเลยว่าอ่าเอ็นเป็ดเอ็นเป็ดตัวปลาดิเอ่าสมัคร้องน้จับได้เตอปล่อยขืนเอ้ายวานไม่โกงอะไรซ้ำมือนั่นไปจากไปบันทายขอถ่ายคลิปนี้ เด้ี๋ยดเราจะดรอปไฟหางมันออกแล้วออกแล้วค่อยๆเด้อให้มันดมก่อนให้มันดมให้มันหาวลยนะเจ้าหนุ่ยก็ตก่จมากีิเอ่ออ่า มือนั่นแล้วบุญทยสามเมือนั่นแล้วได้บอโลฟันโลนี่แหละเนาะโลต้นๆตขีดม่โอ้นีก็นัเห็นตเอเลอ้าวแต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแล้วแต้มหนึ่งแล้วนายพานเด้วนี้ได้เสียง้ยกำลังใจมาดี Hoa mình hảo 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 con hảo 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 ตึงแหงอเลีเข่าหนึ่งเข่าเรียบร้อยอะแต่ตั้งระดับหนึงแล้วไปเต้อบัดนี้แต้มนึงเลยยังพออยังเลยโอ้แต่ไวไปมาดีไปเผาเนาะไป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 เต้ายินเสียงเฮาเมื่อกี้นี่พี่น้องมาลุ้นเบิ่งว่ามันโตยัง อ่ะนี่มันเสียงเขาตังพุ่นเพิ่นบุดเพิ่นเสียงเขาตังพุ่นอ่ะเห็นบ่อ่ะนั่นๆๆเจอแล้วเจอ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn มันห่าวยังอยู่ในผุ่มผุ่มนี่บอกบอกกระแตกับบางทีไปไปต่อโบเห็นน่าจะกระแตเนาะพี่น้องมันไหลน่าจะไหลกระแตเนาะไปวันนี้ไปต่อห่างยังห่างกระหอกบ่กลัวน่าจะอยู่ในห่างอะไรเก็บยิงดิมันเถอะ

กินได้บ่กันตัวหัวแล่นขึ้นพวกไม้ก็ขึ้นเลยเด้อขึ้น มกยังป่าเนาะโอ้นายพานพนอยากกินแห้งมันยังดิบหน้าเว้ยโอ้อน,นั่นน่ะมกยางป่าเนาะโอ้นี่นยังน่ะมกยางป่านี่เนะาะเดี๋ยวนี่โอ้ธรรมศาสตร์เนาะกระหอกแล้มักกินเนาะ đây ngoài có hộp kinh nhảy nó chắc một giang pa này Bye bye bye. giang pa. ตัดตัดไปต่อ่เนียโอ้ป,ปีนข่อยไวเฮ้สั่นเป็นสั่นเนาะข่อยนีเนาะโอ้โหปีนเมืองนี้เนาะขึ้นไปโอ้ ่อะพักผ่นเนาะหลังจากเลาะปลาเลาะดงเมยเลยน่าจะได้สามสัโมงสี่สัโมงฮะ,นะะ,ะจะได้เผาเบยฮะจะได้เผาเบยนนะมึงมึงเลี้ยวกล่องดูมึงบอก ถัเพ่รอาูทักแล้วปั่มบ่เหื่อนยนกพิถานเนาะซองซ้ำโตซองซ้ำต้นเออขาดเลยมากระหิวเขาวได้แบบนี้เด้บ่ได้นายพันได้ อของไผ่ก่อนบาดนั่งนอนแค่น้องพักพอนวัดมันลามบอแล้วแต่ว่าลามเครื่องหอมครบอยู่บอเครื่องหอมครบปีเงาปีงจำเจ้ เอาแต่ฮูบกับโเป็นยังนกซีซงโหลดเอาดาวโหลดในกูเกิลเอาเออเจ้ากัมบโซนะันพนันเลี้ไก่มนาวนีใม่ยาคอยเล่นมาเล่นลำทักนะโอ้ยวิโก้นะวโกซื้อใหม่ ไปต้ี้องบ่กยอน่ปิ้งบ่ปิ้งรถน้ำมึงสิทำไฟม่นี่ปิ้งปิ้งปิ้งอบ่ไปด้มานาดเดียวกรตับไปรถเท่าเลยนะเซลไฟมัวันนีตัดเยอะเนับตัดมันนัน ไม่ใช่ปาดโอ้ไปยาดตาเลยมันยาดถึงมือกูฮะเอามาเวียงหัวคนลายนอดคิอยู่เอาะะล่แล้วเศรบๆกินอยู่ป่าเนะี่ยโอ้ยสุดยอดบ่พ่อสำนีกูปาดแล้วได้บิมันปาดลยที มีซสิปีงมาดูท่าปีงนะปะมันเอาเมื่อตะฮูปพขแล้วคันมันมานนี่ ไว้จำอีเียเมนูลาไม่คือไแหละ้ว่าปดกไถ่าันได้แล้วนี้ตัวอยู่กลเนี้เะมีบางเดียวพอเต็มว่อ๋อพเต็ม tem của mình à mày bơ cho kênh không bỏ lỡ những video แ dieser, อบ então, ันงบเดเขาไม่นม้เขาไ่มีน er like ้่อ้ตามีพูดอะไรกูดงวยกดังบอกระฮาเนี่ย mọi người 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 mọi ไปจะได้ตัวน่อยเนาะบบบ๊เออนั uh, ่นนี่กินน <the ั่นนี่อะเนาะเหรออืมมันก็มีน้ำอืมอืมจอดๆไปเอามือมึงออกก่อนไปเขาเห็นมือมึงอือินไหมอืมอากินก่นนี่มาเด้อาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้ออืมลำลำ แลนใส่กระบังเนาะฉะนั้นเด็ดรอรอมีแต่แลนแลนได้เว้ยโอ้ตายโหไหนหยกโปดทีอืมมามามาบังเว้ย เดินมาเด้อแซ่บๆนี่